พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านที่ เสียสละเวลาพักผ่อนในช่วงเช้านะครับ มา รับฟังการแถลงข่าว ของทัพเรือภาคที่สองและศูนย์อำนวยการ รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคที่สอง ในเช้าวันนี้นะครับ การแถลงข่าวในเช้าวันนี้นี่ก็สืบเนื่องมาจาก การที่เมื่อวันที่สาม มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมา ทัพเรือภาคที่สอง ร่วมกับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทะเลภาคสอง ได้จับกุม เรือประมงต่างชาตินะครับที่เข้ามาลักลอบทำการประมง ที่บริเวณ ใกล้กับเกาะกระนะครับซึ่งอยู่ห่างจาก ชายฝั่ง ที่อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชออกไปในทางทิศตะวันออกประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ โดยที่มาของการจับกุมในครั้งนี้ก็สืบเนื่องจากการที่ ศูนย์ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทะเลภาคสอง รับแจ้งข้อมูลข่าวสารจากพี่น้องชาวประมงครับ ว่ามีเรือประมงต่างชาติ ลักลอบเข้ามาทำการประมง คราดหอย ในบริเวณพื้นที่ทางทะเลของประเทศไทยนะครับทั้ง บริเวณเกาะกระและบริเวณอื่นๆนะครับ ศูนย์ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทะเลภาคสอง ก็ได้ขอรับการสนับสนุน กำลังจาก ทัพเรือภาคที่สองนะครับในการที่จะออกไปลาดตระเวนตรวจการค้นหา และก็พิสูจน์ทราบว่ามีการกระทำ ในขณะดังกล่าวหรือไม่นะครับ จนกระทั่งคืนวันที่สาม ธันวาคมมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรือหลวงแหลมสิงห์นะครับซึ่งทัพเรือภาคที่สองได้จัดออกไปสนับสนุนการปฏิบัติในครั้งนี้ ก็ได้ตรวจพบ เรือประมง สัญชาติเวียดนามหนึ่งลำนะครับ พร้อมลูกเรือ และผู้ควบคุมเรือเนี่ยรวมแล้วห้าคน ทำการประมง ผิดกฎหมายอยู่บริเวณ ใต้เกาะกระนะครับซึ่ง อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าอยู่ห่างจากชายฝั่งอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโลเมตรนะครับ จึงได้ทำการจับกุมตรวจค้นและก็จับกุมนะครับนำ ควบคุมเรือ มาที่ฐานทัพเรือสงขลา ถึงเมื่อสักครู่นี้เองนะครับก่อนที่ถ้ามีการ แถลงข่าวกับท่านพี่น้องสื่อมวลชนประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับก็สดๆร้อนๆนะครับ การปฏิบัติการครั้งนี้ก็เป็นความร่วมมือนะครับทั้งในส่วนของ หน่วยงานภายใต้ศรชลทั้งทัพเรือภาคที่สอง กรมประมง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับและในส่วนของ ในส่วนของกองบังคับการตำรวจน้ำนะครับซึ่งก็ได้ร่วมกันในการที่จะจับกุมการทำผิดกฎหมายในครั้งนี้นะครับ ผมอยากจะเรียนว่าในการปฏิบัติของ ศูนย์ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลรวมทั้งทัพเรือภาคที่สองในการจับกุมเรือประมงต่างชาติที่ลักลอบเข้ามาทำการประมงผิดกฎหมายในน่านน้ำไทยนั้น มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับ เราได้จับกุมเรือประมงต่างชาติที่มีพฤติกรรมในลักษณะเดียวกัน แปดครั้งนะครับ มีเรือที่ถูกจับกุมรวมทั้งสิ้น สิบสาม ลำ ในปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้ จับกุมเรือประมงต่างชาติที่ลักลอบทำประมงในขณะนี้ และก็มีลูกเรืออย่างที่ผมเรียนไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ การดำเนินการหลังจากนี้เนี่ยก็จะ ส่ง พนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ ในส่วนของการปฏิบัติของ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองและทัพเรือภาคสองรวมหน่วยงานใน สอนชนภาคสองทุกหน่วยนะครับ จะ เข้มงวดในการปฏิบัติในเรื่องของการ ทำผิดกฎหมายในทะเลทุกรูปแบบนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการลักลอบ ทำประมงผิดกฎหมายจากเรือประมงต่างชาติซึ่งเราถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องไม่เกิดขึ้นในน่านน้ำของเรานะครับเราจะปฏิบัติทุกวิถีทาง อย่างเต็มกำลังความสามารถในการป้องกันปราบปรามการทำผิดเหล่านั้นนะครับและก็จะไม่มีการละเว้นในกรณีที่มีการตรวจพบและจับกุมและดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดทุกกรณีครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วม ในการแถลงข่าวในครั้งนี้และขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยนะครับที่มาร่วมในการแถลงข่าวด้วยครับ บัตรในเรื่องการ ปราบปรามการทำผิดกฎหมายในทะเลอย่างในเรื่องของการทำประมงผิดกฎหมายที่ผมเรียนไปสักครู่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่า ทรัพยากรสัตว์น้ำในพื้นที่ของ ทางทะเลของประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีความสมบูรณ์อยู่เพราะนั้นเนี่ยก็จะมีความต้องการสัตว์น้ำที่นำไปใช้ในทางเศรษฐกิจค่อนข้างมาก ปลิงทะเลเป็นพืชเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญ ซึ่งได้รับความสนใจและก็มี ความต้องการในตลาดสูงนะครับ ปลิงทะเลนั้น ราคาประมาณกิโลกรัมละ สามพัน บาท นะครับเพราะนั้นเนี่ยเมื่อได้มาเนี่ยก็สามารถได้นำไป ขายที่ทำให้ได้ เงินที่ค่อนข้างมากเรือหนึ่งลำเรือประมงหนึ่งลำที่ทำประมงเนี่ยสามารถ ทำในการหาปลิงทะเลได้เนี่ยสูงสุดถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลกรัมนะครับท่านลองคำนวณว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลกรัมคูณ สามพัน นะครับเป็นเงินรวมแล้วเท่าไหร่ ที่เราจับกุมได้ปีที่แล้ว ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ลำเนี่ย เราสามารถที่จะรักษาผลประโยชน์ของชาติ ให้กับประเทศของเราได้เนี่ยรวมกันแล้วถ้าคำนวณมูลค่าเหมือนที่ผมเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เพราะนั้นนั่นคือสิ่งสำคัญที่เราต้องพยายาม ป้องกันและก็ปราบปรามการลักลอบทำประมงในผิดกฎหมายเหล่านี้เพื่อรักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของชาติของเรานะครับเพื่อให้ลูกหลานเราได้ใช้ต่อไปในอนาคต